ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี ที่สองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการคิดกำหนดราคาหรือโดยการใช้ต้นทุนเป็นฐานแล้ว Mark up โดยวิธีต้นทุนผันแปรนะคะ ซึ่งเมื่อ อี พี ก่อนเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องของวิธีต้นทุนเต็ม สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะว่าใน อี พี ที่หนึ่ง ว่ามีวิธีการคิดกำหนดราคาโดยใช้ต้นทุนเต็มเป็นฐานอย่างไรนะคะสำหรับวิธีวิธีที่สองนะคะ เป็นวิธีต้นทุนผันแปร หรือเราเรียกว่า contribution approach หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือ variable cost นั่นเองนะคะ โดยใช้ต้นทุนผันแปรนะคะ เป็นฐานในการกำหนดราคา ซึ่งการกำหนดราคานะคะ ในส่วนของต้นทุนนะคะ ก็จะแบ่งเป็นต้นทุนผลิตภัณฑ์ และต้นทุนงวดเวลา โดยต้นทุนผลิตภัณฑ์ที่เราคิดในส่วนของสินค้านั้นนะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยต้นทุนผลิตภัณฑ์ โดยมีองค์ประกอบนะคะ จะแตกต่างจากวิธีต้นทุนเต็มนะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบ สาม องค์ประกอบเหมือนกัน แต่จะมีส่วนที่แตกต่างกันในส่วนของ overhead นะคะ โดยในส่วนของต้นทุนเต็มนั้นจะมีทั้ง overhead ผันแปร หรือค่าใช้จ่ายในการผลิตผันแปร และค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ สำหรับในส่วนของวิธีต้นทุนผันแปรนั้น จะมีในส่วนเฉพาะที่เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรเท่านั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรหรือ overhead ผันแปรเท่านั้นนะคะ แต่มีการคิดนะคะ วัตถุดิบทางตรงนะคะ แรงงานทางตรงนะคะ และค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรนะคะ มี สาม องค์ประกอบนะคะ ส่วนต้นทุนตามงวดเวลานั้นเนี่ย จะเห็นว่าตัว overhead หรือค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นะคะ จะมาอยู่ในส่วนต้นทุนงวดเวลานะคะ ซึ่งต้นทุนงวดเวลาจะประกอบไปด้วย overhead fix หรือค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ และค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะคะ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารผันแปร ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารคงที่ หรือ อี เอ็กซ์ พี Fix นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ตัวที่เป็นต้นทุนของผลิตภัณฑ์จึงประกอบไปด้วย ดี เอ็ม ดี แอล Overhead Variable อันนี้คือต้นทุนผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนของ variable cost นะคะ ส่วนของ full costing ทบทวนนะคะ full costing นะคะ หรือ full cost ก็จะประกอบไปด้วย ดี เอ็ม ดี แอล overhead ผันแปร และ overhead คงที่หรือ overhead fix นะคะ ดี เอ็ม คือวัตถุดิบทางตรง ดี แอล คือแรงงานทางตรง overhead variable ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร overhead fix ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นะคะ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นทั้งสองวิธีสิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัว overhead fix นะคะ วิธี full cost จะถือว่า overhead fix เป็นต้นทุนผลิตภัณฑ์ แต่ถ้าเป็นวิธี variable cost นะคะ หรือ contribution approach เนี่ยนะคะ overhead fix จะถือว่าเป็นต้นทุนตามงวดเวลา ซึ่งจะปรากฏอยู่ในงบกำไรขาดทุน ถือเป็นในส่วนของค่าใช้จ่าย แต่ถ้าวิธี full cost เนี่ย ในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะคะ overhead fix จะอยู่ในต้นทุนผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือขายนะคะ หักต้นทุนขายก็จะรวมอยู่ใน overhead fix ก็จะไปรวมอยู่ในต้นทุนขายนั่นเองนะคะ แต่ในส่วน variable cost นะคะ overhead fix จะไปอยู่ในต้นทุนงวดเวลา ไม่ได้ถือว่าอยู่ในส่วนของต้นทุนขายนั่นเอง นี่คือข้อแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างสองวิธีนะคะสำหรับถัดไปนะคะจะเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะคะ ในส่วนของตัวอย่างที่สองนะคะ การกำหนดราคาโดยใช้วิธีต้นทุนผันแปรเป็นฐาน หรือ variable approach to pricing นะคะ ใช้โจทย์เดิมนะคะ ก็คือบริษัทชนิการนะคะ มีข้อมูลจากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือในโจทย์นะคะกำหนดให้มี ดี เอ็ม นะคะ ในโจทย์นะคะ จากโจทย์เดิมก็คือบริษัทชนิการเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งเลย ก็คือมีวัตถุดิบทางตรงนะคะ ดี เอ็ม ซึ่งเป็นวัตถุดิบทางตรง วัตถุดิบทางตรงเท่ากับ สิบสอง บาทต่อหน่วย สอง หนึ่ง วัตถุดิบทางตรง สอง ค่าแรงงานทางตรงหรือ ดี แอล นะคะ แรงงานทางตรง เท่ากับ เก้า บาท ต่อหน่วย สาม นะคะ เขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายการผลิตหรือ overhead ค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือ ก็จะประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายการผลิต ค่าใช้จ่ายการผลิต ในส่วนของผันแปร ผันแปรหรือ variable นะคะ อันนี้จะกำหนดเท่ากับ เจ็ด บาทต่อหน่วย ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นะคะ ก็จะเป็นยกตัวอย่างเช่นค่า เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นค่าเสื่อมราคา ยกตัวอย่างเช่นค่าเสื่อมราคานะคะ เอ่อ คิดจากราคาทุนของสินทรัพย์ ค่าเสื่อมราคาก็ถ้าเป็นคิดแบบเส้นตรงก็คือปีละ เอ่อ ต่อปีเนี่ยจะเท่ากันนะคะ เท่ากันทุกปีตามมูลค่าของการใช้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นค่าเสื่อมราคานะคะ ปีละ หนึ่งแสน บาทนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารตรงนี้เนี่ย ดังนั้นต้นทุนผลิตภัณฑ์นะคะ จากโจทย์ ต้นทุนผลิตภัณฑ์ข้อมูลจึงมีอยู่เท่านี้ ส่วนต้นทุนงวดเวลา ต้นทุนงวดเวลาจากโจทย์เดิมก็คือค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร อาจารย์ใช้ตัวย่อว่า อี เอ็กซ์ พี นะคะ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะคะ <coughs> ก็จะแบ่งออกเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารผันแปรหรือ variable และค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารคงที่นะคะ โดยค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารผันแปรก็คือเท่ากับ สอง บาทต่อหน่วย ส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารคงที่ก็คือ เก้าหมื่น บาทนะคะ คงที่ คงที่ต่อปีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลของโจทย์นะคะ ดังนั้นนะคะ เขาบอกว่าในโจทย์กำหนดให้ใช้วิธีต้นทุนผันแปรเป็นฐาน โดยกำหนดนโยบาย Markup ก็คืออัตราส่วนเพิ่มเนี่ยเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็คือกำหนดราคาขายนะคะ เท่าหนึ่งนะคะ สามารถคำนวณการกำหนดราคาโดยใช้วิธีต้นทุนผันแปรดังวิธีต่อไปนี้นะคะ step ที่หนึ่งก็คือ step ที่หนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราคำนวณ Step ที่หนึ่ง คำนวณต้นทุนการผลิตต่อหน่วย เพราะว่าจะใช้เป็นฐานในการกำหนดราคา ดังนั้นนะคะ วิธีต้นทุนผันแปรนะคะ เราจึงเอา D M ขออภัยค่ะ ตรงนี้จะเป็น D L นะคะ D L overhead เอา overhead เฉพาะ overhead ผันแปรมานะคะ องค์ประกอบมี สาม องค์ประกอบของต้นทุนผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบทางตรง สิบสอง บาทต่อหน่วย ค่าแรงงาน เก้า บาทต่อหน่วย ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรต่อหน่วยเท่ากับ เจ็ด บาท รวมนะคะ รวมกันแล้วต้นทุนวิธีต้นทุนผันแปรต่อหน่วยที่จะใช้กำหนดเป็นฐานก็คือ ยี่สิบแปด บาทต่อหน่วย อันนี้คือ step ที่หนึ่ง step ที่สอง เราก็จะนำมากำหนดราคาขายหรือ selling price นะคะ โดยโจทย์บอกว่านโยบายของผู้บริหารก็คือกำหนดอัตราส่วนเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ หนึ่ง เท่านั่นเอง ดังนั้นก็คือต้นทุนผันแปรที่ใช้เป็นฐาน โดย variable cost เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบแปด บาทต่อหน่วย อ่ากำหนดอัตราส่วนเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าหนึ่งนะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด รวมแล้วกำหนด selling price เท่ากับ ห้าสิบหก บาทต่อหน่วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำงบกำไรขาดทุนนะคะ โดยในงบกำไรขาดทุนนะคะ ประจำงวดนะคะก็คือ โจทย์เดิมบอกว่าปริมาณการขายหรือ quantity ปริมาณการผลิตนะคะ เท่ากับ หนึ่งหมื่น หน่วย คูณกับราคาขาย ราคาขายแบบวิธีต้นทุนผันแปรนะคะ ซึ่งเราคำนวณได้เท่ากับ ห้าสิบหก บาทต่อหน่วย เราเอา Q คูณ S นะคะ หรือ หนึ่งหมื่น คูณ ห้าสิบหก บาท ดังนั้นยอดขายของเราเป็น ห้าแสนหกหมื่น บาท หักด้วยต้นทุนนะคะ งบกำไรขาดทุนเนี่ยใช้วิธีแบบใช้ทำงบกำไรขาดทุนแบบข้อมูลภายใน ก็คือใช้วิธีกำไรส่วนเกินนะคะ ขายหักต้นทุนผันแปรนะคะ ต้นทุนผลิตภัณฑ์นะคะ ต้นทุนผลิตภัณฑ์ใช้วิธีต้นทุนผันแปรนะคะ ต้นทุนก็คือเท่ากับ ยี่สิบแปด บาทต่อหน่วย ยี่สิบแปด บาทต่อหน่วยนะคะ นี่ก็คือต้นทุน ซึ่งเราคำนวณไว้ตั้งแต่ step ที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบแปด บาทต่อหน่วย ดังนั้นต้นทุนผลิตผันแปร ต้นทุนผลิตภัณฑ์จะเท่ากับ สองแสนแปดหมื่น บาท อันนี้คือต้นทุนคือ cost นั่นเอง ส่วน อี เอ็กซ์ พี หรือค่าใช้จ่ายนะคะ เราจะนำมาเป็น ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารผันแปรนะคะ ไม่ใช่ต้นทุนผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ถือว่าเราจะเอา อี เอ็กซ์ พี variable เนี่ย ตัวผันแปรค่าใช้จ่ายผันแปรต่างๆเนี่ยมาหักกับยอดขาย เพื่อจะหา contribution margin ซี เอ็ม หรือกำไรส่วนเกิน เพราะเรากิจการเนี่ยถือว่าทำงบกำไรขาดทุนแบบนี้ วิธีต้นทุนผันแปรเนี่ยจะใช้สำหรับเป็นการตัดสินใจภายในองค์กรนะคะ เป็นข้อมูลภายในองค์กร ซึ่งเป็นข้อมูลที่จะได้บริหารจัดการต้นทุนคงที่ของกิจการนะคะ ดังนั้นกำไรส่วนเกินมากยิ่งดีเพื่อที่จะไปชดเชยในส่วนของต้นทุนคงที่นะคะ ดังนั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายเมื่อเราลบค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารผันแปรบวกกับต้นทุนการผลิตผันแปรได้กำไรส่วนเกินหรือ contribution margin สองแสนหกหมื่น หักด้วยต้นทุนที่เป็นต้นทุนงวดเวลา ต้นทุนงวดเวลาในแบบวิธีต้นทุนผันแปรเนี่ยถือว่า overhead fix หรือค่าใช้จ่ายการผลิต ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ ถือว่าเป็นต้นทุนงวดเวลานะคะ โดยโจทย์กำหนดให้เป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ตรงนี้คือโจทย์กำหนดนะคะ ส่วน อี เอ็กซ์ พี ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารคงที่เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นต้นทุนงวดเวลานะคะ เก้าหมื่น บาท ดังนั้นกำไรสุทธิหรือ net income นะคะ จะเท่ากับ ห้าหมื่น บาทนั่นเอง เราจะเห็นว่านะคะ การกำหนดราคาขายนะคะ การกำหนดราคาขายทั้งสองวิธีนะคะ จะมีการกำหนดราคาขายที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะ สำหรับวิธีต้นทุนเต็มนะคะ จะกำหนดอัตราส่วนเพิ่มชดเชยในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ส่วนวิธีนี้นะคะ วิธีผันแปรเนี่ย วิธีต้นทุนผันแปรเนี่ย จะต้องกำหนดอัตราส่วนเพิ่มในการชดเชย ค่าใช้จ่าย การผลิตคงที่ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ทั้งผันแปรแล้วก็คงที่ด้วยนะคะ ซึ่ง สอง วิธีนี้จะเป็นที่นิยมนะคะ สอง วิธีหลักๆนะคะ แต่สำหรับ อีกก็ยังมีวิธีในการคิดต้นทุน อีก สอง วิธีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวถึงใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการคิด การกำหนดราคาตามวิธีต้นทุนผันแปรนะคะ ก็ขอจบ อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อวิธีถัดไปใน อี พี หน้าค่ะ